ก็สวัสดีครับวันนี้ก็แปลงนี้อีกแล้วเช่นเคยนะแปลงที่ โหดสำหรับเจ้า D-Max เรานะมาทุกปาล์มเป็นไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ แปลงนี้เนี่ย แบบว่าดิฟล็อกหลุดหลุดกันเป็นว่าเล่นเลยนะเนี่ยไม่ดู แห้งแล้วนะแปลงนี้แห้งแล้ว ปกติน้ำจะครึ่งล้อ ครึ่งล้อกันเลยทีเดียวเชียว โอ้แล้วก็เอาแล้วครับเอาแล้วครับ <laughs> ต้องเกียร์สามนะบางที พื้นข้างล่างมันค่อนข้างที่จะแข็งนะเนี่ย ต้องยิงดิฟแบบต่อเนื่องนะคันนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดนะ มันเกินรอบของมันนะ ต้องถามว่าขึ้นได้ไหม ต้องถามว่าล้อมันไปให้ไหมเนี่ย <laughs> นี่เดี๋ยว ล้อมันไม่ค่อยไปนะเราหักซ้ายมันไปขวานะบางที โอ้โหนี่ดูโอ้โห หักไปทางขวาหน่อยดิ ตายแล้วทีนี้ ติดแล้วครับติดแล้วทีนี้เนี่ยได้หน้ามืดกันแล้ว นี่ผู้หญิงขับนะเนี่ยย้ำกันกันอีกทีคลิปนี้เออผู้หญิงขับนะ มึงยิงดิฟใหม่ก่อนเต้ มึงกดดิฟก่อนแล้วก็เกียร์สองแล้วก็ มึงก็กดไม่ตารุ่นนี้ต้องทำใจแล้วนี่ดูครับนี่รุ่นนี้ อ้าวแล้วก็ชิดขวาหน่อยจิตกว่าจิตกว่าอิด เกียร์ร่อง อ่านั่นแหละ อ้าวลงลงลงมามาได้มาเดี๋ยวครับเอง ดินมันก็แห้งนะแต่ว่ามันเหนียวยัง เออ ใช่ว่าดินมันก็แห้งดีนี่ข้างหลัง เออใส่ดู อืมมันก็ร้วนดี
ดินเนี่ยมันดูด
แปลกหรือว่ายางไม่ ยางไม่ผ่านหรือเปล่าเนี่ย มาแชร์ก็มาแชร์ กูโดนด่าอีกแล้ว ทางยางมาแชร์นะเนี่ยถ้าเป็นลิงหลงคงขึ้นไปแล้วนะเนี่ย ลิงหลงต้องเข้าแล้วนะเห็นแบบนี้ ง่ายๆว่าหินควันกันเลยทีเดียวเชียว ไปไปไป ไปได้แล้วตรงนี้แห้งหมดแล้ว นะมันหลุดนะ นี่ก็ฝากถึง Isuzu ประเทศไทยกันเลยทีเดียวเชียวนะ diff lock คุณเนี่ยมันใช้ได้ที่รอบจำกัดซะเหลือเกิน นะ ควรที่จะพัฒนาเรื่องระบบ diff lock นะนี่จากผู้ใช้งานจริง นะถ้าคลิปเอ่อถ้าคลิปนี้ส่งไปถึง Isuzu นะก็ลองพัฒนาดูนะทำไงก็ได้ให้มัน รอบสูงไม่ตัดนะครับ นะค่อยตัดที่รอบเท่าไหร่ก็วานไปนะ แต่นี่ก็คือเราดิ้นจากโคลนเนี่ยต้องใช้รอบ สามพัน กว่าเกือบ สี่พัน เลยนะบางที มันไม่ไปนะ นะแต่ของรีโวเนี่ยไม่หลุดนะครับก็พังอย่างเดียว มีคนคอมเมนต์ว่าเออหลุดตอนพังอย่างเดียวนะ อ่าโอเคตรงนี้สบายแล้ว ล็อกนี้ก็น่าน่าลุ้นเหมือนกันนะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะตรงนี้ มาลุ้นกัน เช้าจะพารีโวมาแล้วนะแต่ว่าพอดีไปธุระนะ ไม่ได้ใช้รีโวอีก ไม่ติดครับตรงนี้สบายสบาย นะนี่ถ้าเราไม่ได้ใช้งานจริงนะหรือไม่ได้ซื้อมาใช้งานจริงเนี่ยเราก็พูด เอ่อเต็มปากเต็มคำไม่ได้นะว่ายี่ห้อนี้มันดียังไงไม่ดียังไง นะแต่นี่เรามาใช้งานจริงๆนะนี่ รถที่อยู่ในคลิปก็เป็นรถจริงๆนะไม่ใช่รถปลอมนะในหัวซื้อมาใช้งานจริงๆนะนี่ ก็ได้รู้ข้อดีข้อเสียของมันนะเป็นยังไง นะแม่เจ้า บอกได้คำเดียวว่าทางโคลนแบบนี้นะ เหมือนที่เขาคอมเมนต์แหละนะรีโวมันมันได้นะ รีโวมันผ่านง่ายนะถ้าอุปสรรคแบบนี้นะ อีซูซุก็ผ่านได้ ถ้าเอ่อระบบ diff lock ไม่หลุดเนี่ยมันก็ผ่านได้เช่นกันนะแต่นี่มันหลุดนะมันป้องกันนะเก่าๆใจเขานะ ทางแห้งก็ยกให้อีซูซุนะทางเปียกแบบนี้ลื่นๆเอาแล้วครับเอาแล้วดันโคลนแล้วตอนนี้ ดันโคลนแล้ว มันก็แห้งนะดู ดูดิท่านผู้ชมข้างล่างก็แห้งนะ แห้งมากเลย แน่ๆว่าอาจจะเป็นเพราะยางก็ได้ ยางตัวนี้มัน ดอกไม่ค่อยห่าง ดอกมันค่อนข้างที่จะเหมือนโอตานี่เลย นะครับ ก็เป็นบ้าง ไม่ค่อยฟันดิน หลุดแล้วนะ เอายังไม่หลุดยังไม่หลุด ถอยล่างถอยล่าง น่าจะตีวงหน่อย
มาดิบล็อกนี่เดี๋ยวมันก็หลุดเดี๋ยวมันก็ติด
มึงต้องตีวงนิดนี่โอเคคลิปนี้มานี่แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับป๊อป